วิชาชีพทันตแพทย์ต้านภัยยาสูบ ร่วมกับสำนักงานกองทุนสนับสนุนการสร้างเสริมสุขภาพ สำนักทันตสาธารณสุขกรมอนามัย รวมพลังป้องกันนักสูบหน้าใหม่ในโรงเรียนประถมศึกษา ภูมิใจนำเสนอการ์ตูนแอนิเมชันโนโน่ กระต่ายขาเดียว ยืนยันมั่นใจไม่สูบ เฮ้นาย คนที่จะเข้ามาเล่นในนี้ต้องเป็นพวกเราก่อนนะ แล้วต้องทำยังไงเหรอ ถึงจะเป็นพวกของนายได้ ก็ไม่ยากหรอก เดี๋ยวเราจะบอกให้ ลองนี่สิ แค่นี้เราก็เป็นเพื่อนกันได้แล้ว ไม่เอา บุหรี่ใครๆก็รู้ว่ามันไม่ดี โถ่เอ้ย ถ้าอยากเป็นพวกเรา และเท่เหมือนพวกเราก็ต้องสูบเซ่ไม่เอา เหม็นก็เหม็น เดี๋ยวก็เป็นมะเร็งตายหรอก งั้นนายก็ไม่ต้องมาเล่นที่นี่เลย อืม โอ้ สาวสวยเดินมาเฮ้อเฮ้น้องสาวชื่ออะไรเหรอจ๊ะ
อี ฉันไม่ยุ่งกับพวกสูบบุหรี่หรอก
อ้าวทำไมล่ะจ๊ะ
เหม็นก็เหม็น แถมเป็นอันตรายกับคนอื่นอีก
งั้นก็ช่างเธอ แล้วนายล่ะ ยังสนใจเป็นเพื่อนพวกเราอยู่ไหม ไม่ ฟังนะ บุหรี่มีโทษอะไรบ้าง นิโคตินทำให้หลอดเลือดตีบ เกิดโรคเกี่ยวกับหลอดเลือดหัวใจ และความดันโลหิตสูง ทาทำให้ไอ และก่อให้เกิดมะเร็งปอด และโรคถุงลมโป่งพอง คาร์บอนมอนอกไซด์ทำให้ผู้สูบได้รับออกซิเจนน้อยลง หัวใจต้องเต้นเร็วและทำงานมากขึ้น ไฮโดรเจนไซยาไนด์ก่อให้เกิดอาการปวดศีรษะ ไอ มีเสมหะ คลื่นไส้อาเจียน ไนโตรเจนไดออกไซด์สาเหตุของโรคถุงลมปอดโป่งพอง แอมโมเนีย มีฤทธิ์ระคายเคืองเนื้อเยื่อทำให้แสบตา แสบจมูก และหลอดลมอักเสบ ไนโตรเจนออกไซด์ทำให้หัวใจเต้นเร็วขึ้น ใจสั่น ไซยาไนด์เป็นยาเบื่อหนูทำให้หัวใจเป็นอัมพาตและหยุดหายใจได้ พิษของควันบุหรี่มือสองก็เต็มไปด้วยสารพิษมากกว่า สี่พัน ชนิด ก่อให้เกิดโรคมะเร็งและโรคทางเดินหายใจ และควันบุหรี่มือสามซึ่งหมายถึงการสูบบุหรี่ในบ้านทำให้ควันบุหรี่และสารพิษต่างๆจะไปจับอยู่ตามโซฟาเบาะที่นั่งที่นอน อุปกรณ์ภายใน ผ้าม่าน พรม เสื้อผ้า ในช่วงที่มีการระบาดของโควิด สิบเก้า ควันบุหรี่ซึ่งมีสารคัดหลั่งน้ำลายและเสมหะ สามารถแพร่กระจายเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า ได้ไกลมากกว่าการไอหรือว่าจาม และเชื้อไวรัสก็จะลอยปะปนอยู่ในควันบุหรี่ งั้นเรามาลองบุหรี่ไฟฟ้ากันไหม
บุหรี่ไฟฟ้าก็อันตรายเหมือนกันนะ การสูบบุหรี่มีโทษต่อช่องปาก ทำให้ริมฝีปากดำ ฟันเหลือง ฟันผุ มีกลิ่นปาก และเสี่ยงต่อมะเร็ง
พิษภัยมากมายขนาดนี้
งั้นพวกเรามาร่วมกันคิดว่า
จะปฏิเสธบุหรี่อย่างไรไม่ให้เสียเพื่อนดีครับ
โนโน่ กระต่ายขาเดียวยืนยันมั่นใจไม่สูบ
เชิญชวนนักเรียนร่วมสนุกและลุ้นรางวัล จากการตอบคำถามผ่าน Google Form รับแมสผ้าโนโน่ป้องกันโควิด สิบเก้า สามหมื่น คนแรกทั่วประเทศ และร่วมกันส่งคลิปเท่ๆ น่ารักน่ารัก ในหัวข้อเราจะปฏิเสธบุหรี่อย่างไรไม่ให้เสียเพื่อน ร่วมลุ้นรางวัลแท็บเล็ตและกล่องนิทรรศการให้ความรู้ รายละเอียดและช่องทางส่งผลงานตาม คิว อาร์ Code ตอบแบบ Google Form และ คิว อาร์ Code สมัครประกวดคลิปครับ สแกนได้เลยจ้า ตอบแบบสอบถามหมดเขต สามสิบเอ็ด มีนาคม สองห้าหกห้า